สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้เราก็มาปรับปรุงฟาร์มเพิ่มเติมครับ จะแบ่งพื้นที่นะครับ จากเมื่อก่อนเป็นหนูคอนโดนะครับ เลี้ยงหนูนะครับนะ แบ่งพื้นที่มาปลูกต้นไม้เลี้ยงต้นไม้นะครับพวกบอนทรงบอนสีเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับไม้ดงไม้ด่างนะครับ อันนี้โซนนี้ก็รื้อหนูคอนโดออกไปแล้วนะครับ ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็รื้อฝั่งนี้เพิ่มเติมนะครับนะครับผม รื้อเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เพาะขยายพันธุ์นะครับ ทั้งผ่าแบบผ่าหัวแล้วก็ แบบปักชำอะไรเงี้ยครับนะครับ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับนะครับ เอาไว้ต่อยอด วันข้างหน้านะครับนะครับ เลี้ยงหนูไปด้วยเลี้ยงต้นไม้ไปด้วยนะครับนะครับผม ทำควบคู่กันไปนะครับ ด้านนอกก็มีพืชผักสวนครัวนะครับนะครับนาปลูกไว้ขายนะครับ นู่นด้านในก็มีนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับสะสมตรงนี้ก็ สะสมไว้นะครับด้านในก็มีเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับพวกเงินพวกทองอะไรนะครับ อิชิด่างเหลืองอะไรนะครับ เงินไหลมาทางนู้นก็มี ชายชนอะไรนางไหมอะไร เยอะแยะนะครับนะครับจำชื่อไม่หมดนะครับ อันนี้เป็นข่าด่างครับ ไอ้บันใบนี่ พลูด่างนะครับนะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับผม ทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับผม แบบพอเพียงนะครับนะครับ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ ให้นามาช่วยนะครับ ทำเองไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องให้มีคนมาช่วยนะครับผม อาหารก็ยัง ให้แม่ให้อาหารหนูเลยนะครับนะครับสำหรับตัวผมนะ ผมก็อยู่แต่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับ เลี้ยงหนูไปด้วยนะครับ ปลูกต้นไม้ไปด้วยก็ สนุกดีครับ อยู่กับต้นไม้ก็ทำให้เรามี ความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับ ใช้ธรรมชาติมาบำบัดนะครับสุขภาพจิตใจเรานะครับเนาะ ให้ดูเขาใบเขียวนะครับดูการเจริญเติบโตของเขานะครับด้านนู้นก็มีนะครับ ก็สนุก ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็นำเข้า ต้นไม้หลายสายพันธุ์ หลายแบบหลายอย่างเข้ามาสะสมไว้นะครับ เอาไว้ขยายพันธุ์นะครับ ก็เหมือนหนูนะครับนะครับ ก่อนเลี้ยงเราก็ต้อง ซื้อมาซื้อพ่อแม่พันธุ์มาขยายพันธุ์ เพื่อได้ลูกได้หลานต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ ซื้อพ่อแม่พันธุ์ ซื้อพันธุ์หนูพันธุ์ ไม้มาแล้วก็ ขยายพันธุ์ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้วันข้างหน้าก็อาจจะขายได้ก็ได้เหมือนหนูนะครับเมื่อก่อนก็ เลี้ยงแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะขายได้นะครับตอนนี้ก็ไม่พอขายนะครับ พ่อค้าติดต่อมาอยากได้แปดสิบโลร้อยโลก็ไม่มีขายนะครับ <laughs> กำลังตามหาอยู่นะครับพี่น้องส่วนภาคเหนือตอนบนนี่ใครมีหนูเนื้อนี่ทักมาได้นะครับ ที่อยากช่วยให้ช่วยระบายหนูนะครับ ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับเลี้ยงหนูนะครับ เลี้ยงหนูก็ สำหรับผมก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ สามารถเลี้ยงหนูขายได้นะครับ เคยส่งไปต่างประเทศก็ส่งไปละนะครับไปลาวก็เคยส่งไปละทางพ่อแม่พันธุ์ก็เคยส่งไป ส่วนหนูเนื้อแปรรูปก็ เกาหลีก็เคยส่งไปแล้วนะครับหลายรอบแล้วนะครับก็ เดินทางมาถึงจุดนี้ก็ ถือว่า เกินเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ <laughs> สำหรับคนพิการอย่างผมนะครับครับผม ที่บ้านก็ยังแบบ ทำเกษตรผสมผสานนะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับตามรอยพ่อหลวงนะครับ จะขายได้ไม่ได้ผมไม่เดือดร้อนนะครับนะผม นะครับผมก็อยู่แต่บ้านไม่ไปไหนนะครับ ผมทำฟาร์มไว้ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงหนู รวมทั้งพี่น้อง ผู้พิการด้วยกันเองนะครับเนาะ ให้ต่อสู้กับ สภาพ ปัญหาของร่างกายเราแล้วก็ ปัญหาปัญหาจิตใจแล้ว อีกหลายๆอย่างที่เข้ามานะครับเนาะ ให้ผ่านพ้นไปด้วยด้วยดีนะครับเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงหนูด้วยกันเองนะครับเนาะรวมทั้ง พี่น้องผู้พิการด้วยกันนะครับเนาะ ติดขัดอะไรก็ปรึกษากันได้ฟรีนะครับนะครับผม ก็ยินดีช่วยเหลือกันนะครับเนาะ ใครเลี้ยงแล้วขายไม่ได้ก็ ติดต่อมาได้ครับยินดีที่ช่วยเหลือกัน ก็ ล่าสุดก็ กำลังติดต่อให้พ่อค้าไปดูหนูที่ ราชบุรีนะครับเนาะ พอดีรู้จักพี่เขานะครับ อยากขายยกฟาร์มนะครับก็ ติดต่อให้พ่อค้า คุยกับพี่เขานะครับให้เขาไปดู นะครับคุณภาพหนูอะไรเงี้ยนะครับครับ ก็ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมฝากติดตามนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับผม